น่ารักอ่ะ
ปกติไม่ทำให้นะผู้หญิงนะบอกเลย
ไม่ได้ทำให้ผู้ชายทำให้พี่แท็กคนเดียว
ไม่ใช่คนอื่นก็ทำแต่เป็นผู้ชาย
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ต้องเป็นผู้ชาย
รัก ของซีน่าอุ้ยป้าแอนขอบคุณนะคะ อุ้ย ป้าแอนฟินเลยอุ้ยขอบคุณนะคะอุ้ยอุ้ย อุ้ยฟินละพอละ โอ้ยตายละ ยังไงคะยังไงคะ ปิดค่ะ ปิดค่ะ อ่านผิดออกหมายถึง next station ถ้าเข้าจะเป็นฟินเลย์โอเค
เดี๋ยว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 ใครฝากมาให้อ่ะ ใครอ่ะ ใครเอามาให้อยู่ เออพูดหรือเปล่าพูดหรือเปล่าพูดหรือเปล่าที่ข่าวเขินว่ะ
<laughs> ใครเอามาให้เนี่ย
เดี๋ยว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 ใครฝากมาให้อ่ะ
ใครฝากมาครับ
ใครอ่ะ
เลยเหรอเอม จริงดิอ๋อนั่นเหรอโอ้ กระตุก อายเก่งแล้วกันคนเนี้ย โอ้โห เย้ โอ้โห แหวกเองแหวกเอง โอ้โห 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 ไอ้
มันเหมือนโดนตรงเส้นตรงนั้นอะ
เส้นอะไรหรอ
เส้น จุดตรงนั้น
จุดตรงนั้นเลยเหรอเอม จริงดิอ๋อ
ตรงนั้นเลยอ่ะ
จุดอะไรอ่ะ
จุดตรงนั้นกระตุกอ่ะ
กระตุก ตายเก่งแล้ว ว้าวนี่คือโอ้ยอิ่มกันทั่วหน้า โอ้ย
โอ้ย
อะไรเอ่ยปูไข่เยิ้ม ขอบคุณค่ะ
เขาคงแบบรำคาญกูอ่ะอีบัณฑิตหานี่ติดเป็น background อยู่แล้วอะ
ติดไป